สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายนิดก็จะพาเพื่อนๆมาทำ ลูกอันนี้นะคะเพื่อนๆ เรียกว่าลูก Gooseberry นะคะ ภาษาอังกฤษคงจะเป็น gooseberry นะคะเพื่อนๆ ที่เขาว่าลูกมะยมฝรั่งนะคะ แต่อันนี้มันสุกแล้วนะคะยายนิดก็ ลูกก็เด็ดหัวเด็ดท้ายออกหมดแล้วนะคะ ก็จะทำการเอามาปั่นแล้วก็จะเอาไปกวนนะคะเพื่อนไปกวนนะคะ กูดเบอรี่นะคะเพื่อน ทีนี้ก็เมื่อวานก็กวน แอปเปิลไป2ถังนะคะเพื่อนๆ ทีนี้สงสัยจะเป็นโรคนะคะ ป่วยนะคะ ป่วยเป็นโรคขยันนะคะเพื่อน วันหยุดก็ไม่ได้หยุดนะคะเพื่อนทำโน่นทำนี่ ไม่รู้ว่าจะต้องไปพบหมอเพื่อที่จะกินยา ลดความขยันหรือเปล่านะคะ จะได้เป็นโรคขี้เกียจนะคะ ไม่อยากทำอะไร แต่ยายนิดคือจะทำตลอดนะคะ ชอบทำนู่นทำนี่คืออยู่ไม่เป็นนะคะ อยู่เฉยๆไม่เป็นนะคะเพื่อน ก็เลยคิดว่าตัวเองป่วยหรือเปล่านะคะ ป่วยเป็นโรคขยันนะคะเพื่อนมันไม่ใช่เป็นโรคขี้เกียจนะคะ เฮ้ยไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ คือมันอยู่เฉยๆไม่เป็นนะคะเพื่อนมันต้องหาอันโน้นอันนี้ทำไม่หยุดไม่หย่อนนะคะเพื่อน คือ ไม่ได้บังคับใจตัวเองคือทำแล้วมันมีความสุขนะคะเพื่อนมันสบายใจมีความสุขอยากทำโน่นทำนี่นะคะเพื่อน อันนี้คือแอปเปิลที่เหลือจากเมื่อวานนะคะเจนนี่ก็เก็บไว้นะคะเอาไว้กินจิ้มเกลือกินนะคะเพื่อนเดี๋ยวจะพาไปดูแอปเปิลที่ยายนิด กวนแล้วนะคะ2ถังใหญ่ๆเลยนะคะเพื่อน เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ยายนิดก็ตากใส่ถาดนะคะเพื่อนเห็นไหมคะ นี่คือแอปเปิลที่กวนนะคะเพื่อนแอปเปิลที่กวนนะคะยายนิดกวนนะคะ2ถังเบ้อเริ่มเลยนะคะหอมบ้านนี่จะหอมไปด้วยกลิ่นแอปเปิลนะคะเพื่อนแอปเปิลกวนเนาะ แล้วก็อีกถาดนึงนะคะ ก็จะมาเป็น เอาทั้งโต๊ะเลยนะคะ เพื่อนก็ตากบนโต๊ะเลยนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้นะคะ เพื่อนกวนแล้วนะคะทีนี้มองไม่เห็นนะคะ ย้อนแสงนะคะ เพื่อนมันย้อนแสงนะคะ มองไม่เห็นนะคะ ว่าชัดหรือเปล่านะคะ เพื่อน ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ส่วนนี้ก็คือผลผลิตที่ยายนี่เก็บขึ้นมาจากสวนนะคะ เมื่อวานก็ลงไปเก็บพริก เก็บมะเขือเทศนะคะเพื่อน นะคะ ที่เก็บมาจากสวนนะคะ เพราะว่า ตอนนี้กลางคืนก็อุณหภูมิก็2องศา3องศาแล้วนะคะเพื่อนๆ อุณหภูมิลดลงมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ นี่คือมะเขือเทศนะคะ ก็ไม่ต้องซื้อนะคะมะเขือเทศก็เก็บจากสวนเลยนะคะเพื่อน นี่เย็นนี้ไม่รู้ แต่กับข้าววันนี้เย็นนี้ไม่มีอะไรนะคะ ต้มไข่นะคะเพื่อน ทำต้มไข่นะคะ อันนี้คือ แอปเปิลเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็นแอปเปิล เยนนี่ตากแห้งนะคะเยนนี่ว่าจะตากแห้งผักมาด้วยนะคะเพื่อนจะตากแห้งแครอทแล้วก็ ฟักทองแล้วก็ บวบนะคะ เดี๋ยวให้อันนี้แห้งก่อนเยนนี่จะเอาให้แบบว่าให้เป็นแบบว่าแห้งกรอบเลยมันจะอร่อยนะคะ แห้งแบบว่าเวลาหักแล้วมันจะดังกรอบกรอบเลยมันจะอร่อยนะคะ ถ้าอย่างนี้ก็ กินได้แต่ว่ามันยังเหนียวนะคะเพื่อน ต้องรอ หอมหวานนะคะแอปเปิลนะคะ ยังไม่กรอบนะคะ ต้องเอาให้ถึงกรอบๆนะคะเพื่อน เราก็จะอบต่อไปนะคะ เรียกอบแห้งนะคะ นี่คือการอบแห้งนะคะ เดี๋ยวเย็นนี้จะอบแห้งฟักทองแล้วก็แครอทนะคะ แล้วก็บวบนะคะเพื่อน นี่ก็เป็น ไก่นะคะ ไก่กับมันฝรั่งนะคะ เย็นนี้ก็จะทำการปั่นนะคะ เพื่อนปั่น ด้วยเครื่องนี้นะคะ เพื่อนจะปั่นด้วยเครื่องนี้นะคะ ส่วน แอปเปิลที่เยนิด ตากไว้นะคะ ถ้ามันแห้งก็จะมา อัปเดตให้พี่น้องเพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะคะ นี่คือเราก็จะทำการใส่ลงไปในเครื่องปั่นนะคะ เพื่อนๆปั่นแบบคลุกคลิกนะคะ แบบว่าไม่ต้องละเอียดมากมายอะไรนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไปต้มนะคะ ก็จะเอาไปต้มนะคะ ต้มให้แห้งๆนะคะ แล้วก็จะ ใส่น้ำตาลสักเล็กน้อยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะทำการปั่นก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปั่นกันนะคะเพื่อนเดี๋ยวนี้ก็ปั่นไปเกือบหมดแล้วนะคะ เพื่อนเห็นหรือเปล่า เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้ก็จะเทนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปต้มกันนะคะเพื่อน ก็จะให้ดูนะคะเพื่อน คือเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปต้มกันเนาะ เราก็จะใส่น้ำตาลสักเล็กน้อยนะคะเพื่อนๆ มาดูกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อน ไม่ใช่ยังไม่เสร็จดีทีนะคะ คือยังไม่ได้ใส่น้ำตาลนะคะอย่างนี้ก็กวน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 นะคะ กวนนะคะ กวนผลไม้อันนี้นะคะ ครูสแบร์นะคะหรือว่า Gooseberry นะคะ กวนมาจนแห้งเลยนะคะเพื่อน แห้งอย่างนี้ค่ะทีนี้ก็จะใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือใส่น้ำตาลนะคะ แล้วก็ จะพักไว้นะคะ พักไว้จนมันเย็นถึงจะเอาไปใส่ถาดนะคะเพื่อน ใส่ถุงเอาพลาสติกรองแล้วก็จะใส่ถาดแล้วก็ผึ่งให้มันแห้งนะคะ มาดูว่าทีนี้จะใส่น้ำตาลใส่เกลือก่อนนะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะใส่เกลือนะคะเพื่อน ใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะ ใส่เกลือลงไปแล้วนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ อันนี้ถ้าจะทำแยมก็ทำแบบนี้แหละนะคะ แต่ว่าเราต้องใส่น้ำตาลที่ ใช้สำหรับทำแยมนะคะ แต่อันนี้เราใช้น้ำตาลธรรมดานะคะเพื่อน ถ้าทำแยมคือต้องใส่น้ำตาลอีกอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้แยมเราอยู่ได้นานนะคะเพื่อน ไม่เสียง่าย1 เดซิลิตรนะคะ นี่คือน้ำตาลนะคะ1 เดซิลิตรก็ประมาณสัก200 กรัมนะคะเพื่อน อันนี้ก็จะไม่ทำหวานนะคะ แก่แล้ว ก็คงจะอยู่ประมาณใช้ประมาณนี้นะคะเพื่อน แต่มันจะมีรสหอมนะคะหอมแล้วก็เปรี้ยวอมหวานนะคะเพื่อน เดี๋ยวต้องกวนไปเรื่อยๆนะคะ กวนให้น้ำตาลมันละลายนะคะเพื่อน วันนี้ก็ฝนตกนะคะ วันหยุด1วันนะคะ ก็ทำสวนนะคะเพื่อนเก็บพริกเก็บมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศก็ถ้ามันเยอะก็เจนนี่ก็จะกวนเหมือนกันนะคะเพื่อนเอามากวนนะคะ เพราะว่าเจนนี่เคยกวนแล้วมันอร่อยมากเลยนะคะมะเขือเทศนะคะ กวนมะเขือเทศนะคะ ได้เป็นถังน่ะ เต็มถังเลยนะคะเพื่อนปีที่แล้ว ปีก่อนๆนะคะเจนนี่ก็กวนนะคะ แต่ว่าเจนนี่ยังไม่ได้ทำ YouTube เนาะช่วงนั้น ก็เลยไม่ได้ให้เพื่อนๆดูนะคะ ตาก็มองไม่ค่อยเห็นนะคะ ไม่รู้ว่า กี่นาทีแล้วนะคะ